มื้อนี้มาสูบน้ำเข้านาครับ โอ้โห นี่ครับ นาครับ นาหว่านครับ นาหว่าน นี่ครับ มาสูบน้ำเข้านามื้อนี้ครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นไงครับ Esan BaanHug ครับ สูบน้ำเข้านามื้อนี้ครับ นี่ นาหว่านครับ น้ำสูบจากคลองนี่ครับ นี่ครับ สูบจากคลอง คลองกับน้ำหลายครับ นะครับ อุ้ย ปลาลูกคอกครับ เต็มเลยครับเนี่ย ปลาค่อครับเนี่ย นี่ครับเนี่ย โอ้โห บักหลายนะครับเนี่ย นี่ครับ ยุบยิบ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 เลยครับเนี่ย นี่ครับ นี่ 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 ปลาลูกคอกครับ เป็นสายเลยครับนี่ ปลาลูกคอก ปลาลูกคอก ลูกคอกของปลาช่อนนี่ครับ นี่ครับ เต็มเลยครับนี่ นี่ยุบยิบยุบยิบเลยครับ โอ้ย ตายเลย หลายเลยครับเนี่ย คอกนี่ นี่ครับนี่ ใครบ่เคยเห็นครับพี่น้อง นี่ปลาลูกคอกนี่ นี่ครับ เดี๋ยวซูมมาไกลๆให้เบิ่งครับ ครับ เป็นคอกเลยครับ นี่ครับ ช่วงนี้ช่วงวางไข่ครับ ปลาครับ นี่ปลาลูกคอก นี่ครับ ยุบยิบยุบยิบยุบยิบเลยครับ เต็มเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ โอ้ นี่ นี่ครับ หลายเลยครับนี่ ปลาลูกคอก ปลาลูกคอกครับ นี่ครับ นี่ โอ้โห หลายเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ แต่บ่เคยเห็นครับ ปลาลูกคอกนะครับ ครับ ปลาลูกคอกแบบนี้แม่มันก็อยู่ใต้นะครับ ใต้ดูแลลูกนะครับเนี่ย นะครับ ปลาลูกคอกครับนี่ โอ้โห เต็มเลยพี่น้อง เต็มเลย นี่ครับ ปลาลูกคอก โอ้โห เต็มเลยครับนี่ นี่ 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 ยุบยับยุบยับเลยครับเนี่ย นี่ครับนี่ เดี๋ยวพามาเบิ่งไกลๆจักหน่อย นี่ครับ นี่ นี่ครับ ปลาลูกคอกครับเนี่ย โอ้ เต็มเลยครับเนี่ย ยุบยับยุบยับยุบยับเลยครับนี่ครับ อ๋อ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ หลายเลยครับพี่น้อง ใหญ่มามีปลากินนะครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่งแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดเวียกต่อครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับ